สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและแฟนๆ ชาวนายคาไทยทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเช่นเคยครับ Monster ที่นายคาไทยรีวิว ซึ่งตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่ศูนย์ Mazda เจ พี สาขากาญจนานะครับ ซึ่งเป็นการมาทดลองขับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดครับ All-New Mazda BT ห้าสิบ ซึ่งก่อนหน้านี้เองนะครับ เราก็เคยได้พรีวิวไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนเปิดตัวเลยนะครับ แล้วก็ภายในงานเปิดตัวเนี่ยเราก็ได้ไปทำการพรีวิวนะครับ รวมถึงประกาศราคา แล้วก็ แจ้งรายละเอียดต่างๆ ของรถกระบะรุ่นใหม่คันนี้ไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นการมาทดลองขับใช้งานจริง ๆ นะครับ โดย Mazda เนี่ยเขาได้จัดเส้นทางทดสอบนะครับ ก็คือกรุงเทพไปยังจังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้รู้ไปเลยว่าสมรรถนะการขับขี่ของ All-New Mazda BT ห้าสิบ เนี่ยในการใช้งานจริง ๆ บนชีวิตประจำวันเดินทางออกต่างจังหวัดเนี่ยให้สมรรถนะการขับขี่ที่เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ทาง Mazda ก็ได้จัดรถทดสอบ ให้นักข่าวนะครับมากถึง สิบห้า คันนะครับ ก็แบ่งเป็นทั้งเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วก็เป็นรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ก็นี่ดูกองทัพ All-New Mazda BT ห้าสิบ ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ คันที่ผมจะได้ขับเนี่ยจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ชื่อเต็มๆก็คือ ดี บี แอล หนึ่งจุดเก้า เอส พี High Laser เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ก็คือเป็นรุ่นท็อปสุดของ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ แล้วก็ออปชันรายละเอียดต่างๆ ทั้งหมดเนี่ย เทียบเท่าเหมือนกับรุ่น สามจุดศูนย์ ลิตร ขับ สี่ เลย คือเหมือนกันเลยจะแตกต่างกันก็แค่เพียงเครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนที่เป็น สอง ล้อนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันว่าได้ขับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ออกต่างจังหวัดเนี่ยอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงสมรรถนะการขับขี่เนี่ย จะตอบโจทย์หรือไม่สามารถใช้งานจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับรายละเอียดและดีไซน์ภายนอกนะครับ ผมจะไปแบบเร็วๆแล้วกัน เพราะเราเนี่ยมี sneak preview แล้วก็มีการ preview ในวันเปิดตัวไปแล้วนะครับ รายละเอียดทั้งหมดเชื่อว่าทุกท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ โดยในรุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส พี ที่ขับมาวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดใน รุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ซึ่งมีดีไซน์และรายละเอียดต่างๆเนี่ยที่เหมือนกับรุ่นท็อป ขับ สี่ นะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ทุกประการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่เป็นแบบโคโดดีไซน์นะครับ ตรงนี้ก็ ทราบกันอยู่แล้วนะครับ เรียบง่ายแต่งดงามนะครับ Less is more นะ ไฟหน้านะครับจะให้มาเป็นแบบโคมโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยตรงเนี้ยเป็นกระบอกนะครับ ก็จะดูโฉบเฉี่ยว ดีไซน์ด้านหน้านะครับ กระจังหน้า Signature Wing ตรงเนี้ยเนี่ยถ้าเห็นดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยก็จะคล้ายกับรถ เอส ยู วี ในตระกูล ซี เอ็กซ์ Series นะครับ ก็ถอดแบบกันมาเลย นะครับ เห็นปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็น รถ กระบะของ Mazda อย่างแน่นอนนะครับ ส่วน ด้านล่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของไฟหรี่นะ ตรงช่องกลาง แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นหลอดไส้ทั้งคู่นะครับ ส่วนไฟตัดหมอก หนึ่งจุดเก้า เอส พี นะครับ อย่างที่แจ้งไป ออปชั่นจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้อ่ะโปร่งล้อด้านข้างก็จะ นูนๆออกมานะครับ มีส่วนเว้าส่วนโค้งที่ได้สัดส่วนแล้วก็สวยงามตามสไตล์โคโดดีไซน์นะครับ เราเห็นดีไซน์สวยๆมาเยอะแล้วทั้ง ซี เอ็กซ์ สามสิบ ทั้ง Mazda สาม นะครับ อ้าว ล้อแม็กจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นสี two-tone นะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับ Dueler นะครับ ขนาดยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบดิสเบรกนะ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน นะครับ มีบันไดข้างให้นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยจะตกแต่งด้วย โครเมียมนะครับ เช่นเดียวกับ มือเปิดประตูนะครับ โครเมียมมี smart key นะครับ ไม่ต้องเสียบกุญแจนะ มีราว rack หลังคา มาให้นะครับ อ่า แล้วก็ตรงท้ายด้านนี้นะครับ ที่เขียนว่า High Laser นะครับ เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อแต่ยกสูงนะ ก็เป็นชื่อทางการตลาดนะครับ อ่ะ ดูดูดูแม็กท้าย แม็กท้าย แม็กท้าย นี่ แม็กด้านท้ายก็เหมือนด้านหน้านะครับ แต่ว่าที่ไม่เหมือนก็คือในเรื่องของระบบเบรกนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบดรัมเบรก นะ แล้วก็ดีไซน์ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับ นี่ไฟท้ายตรงนี้นะครับ อย่างที่เคยได้แจ้งไปตอนพรีวิววันเปิดตัวนะครับ ไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ฝาปิดกระบะท้ายนะครับ มือจับตรงนี้นะครับ เป็นโครเมียมมีกล้องมองหลัง มาให้นะครับ บันได ท้ายนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าที่ไม่มีนะ ที่วันนั้นขับนิสสันนาวาร่าแล้วมีนะครับ ก็คือในเรื่องของระบบผ่อนแรงด้านท้ายกระบะนี่นะครับ นี่โอ้โหหนักนะครับ หนักอยู่ นะครับ All New Mazda บี ที ห้าสิบ ไม่มีนะครับ ตรงเนี้ยจะหนักๆหน่อย นะครับเนี่ยยกคนเดียวยกมือเดียวก็เอาเรื่องอยู่นะครับ อ่ะประมาณนี้ดีไซน์ภายนอกโดยรวม ก็ตอนนี้นะครับก็อยู่กันที่ด้านหลัง ของรถกระบะ All-New Mazda BT-50 นะครับ รุ่นที่เรามาเนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปว่าเป็นรุ่น สี่ ประตูนะครับ ดี บี แอล เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า รุ่นเกรด เอส พี ก็คือรุ่นท็อปสุดของ หนึ่งจุดเก้า อ่าอุปกรณ์ภายในต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่น เอส พี ของ สามจุดศูนย์ ที่เป็น สี่คูณสี่ เลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าภายในห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ที่ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี หนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับ ที่เก็บเอกสารสองอันอะไร มีเหมือนกันเหมือนที่เราพรีวิวไปในวันเปิดตัวนะครับ นี่พนักวางแขนมีที่ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ มือจับประตูก็มีตรงนี้มาให้ด้วยสองฝั่งนะครับ แล้วก็ด้านบนด้วย นะครับ สำหรับ feeling นะครับ มานั่งด้านหลังเนี่ยนั่งมาสัก พักและไกลอยู่เหมือนกันก็นั่งน่าจะมีประมาณ ห้าสิบหกสิบ โลแล้วที่นั่งมาครับ ก็รู้สึกได้ว่าช่วงล่างเนี่ย ของรถกระบะ All-New Mazda BT-50 เนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มนวลนะครับ นั่งสบายไม่ไม่ใช่รถกระบะที่ แข็งตึงตั้งนะครับ แล้วก็ถ้าไปเทียบกับ นิสสันนาวาร่าที่เพิ่งไปขับมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับนาวาร่าเนี่ยจะ แข็งกว่านี้หน่อยนะครับ พอมานั่งใน All-New Mazda BT-50 เนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มนวลนั่งสบายนะ เป็นรถกระบะที่เดินทางออกต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยก็ ก็สามารถนอนหลับได้นะครับ ในเบาะนั่งแถวสองเนี่ยโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ความ กว้างขวางตรงนี้นะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนไปเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตอนที่เป็นรถยนต์ เพราะว่าในโฉมรถยนต์เนี่ยใครเข้ามานั่งก็จะรู้เลยว่า Mazda เนี่ยแคบนะครับ นั่งได้ไม่ค่อยจะ สะดวกสบายเท่าไหร่นะครับ พอมาเป็นรถกระบะเนี่ยที่เป็นพื้นฐานเดียวกับ Isuzu D-Max โฉมพลานุภาพพลิกโลกเนี่ยคือภายในห้องโดยสารต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ จะเปลี่ยนกันก็แค่ในรูปแบบของการตกแต่ง แล้วก็วัสดุที่ใช้เท่านั้นนะครับ ภายในมันก็จะเลยจะกว้างขวางนั่งสบายนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยช่องว่างหัวเข่านะครับ เล็กรูมของผมเนี่ยก็เหลือพื้นที่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็นั่งกันมาสามท่านนะครับ มีพี่พลพันทิพย์นะครับ แล้วก็พี่บอลไลบัตเตอร์ขับอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่พี่พลกับพี่บอลเขานั่งเลยนะครับ ช่องว่างหัวเข่าผมเนี่ยเหลือพอสมควรนะครับ แล้วก็ headroom ด้านบนเนี่ยโปร่งโล่งมากๆนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ไม่ติดเลย คนที่สูงกว่าผมเนี่ยนั่งได้สบาย ผมรับรองเลยนะครับ เพราะว่าตัวผมเองอะสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด อาจจะไม่ใช่สูงมากนะครับ ถ้าสูงสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็นั่งได้ไม่ติดนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นภายใน Mazda ที่กว้างนะครับ มีไม่กี่รุ่นนะครับที่ Mazda ออกแบบภายในได้กว้างนะครับ กระบะนี้ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ช่วงล่างนิ่มนวลนั่งสบาย ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของตอนขับบ้างว่า feeling การขับจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า จากที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็ ก็เหมือนกับ Isuzu นะครับ พูดตรงๆ ถ้าถ้าเคยถ้าใครเคย ขับหรือเคยนั่งรถกระบะ Isuzu เนี่ยก็ feeling แบบเดียวกันเลยนะครับ Isuzu เป็นไง Mazda ก็เป็นอย่างนั้นเลย เพราะว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นผู้ขับนะครับ อยู่หลังพวงมาลัย All-New Mazda BT-50 นะครับ ซึ่งรุ่นที่เราขับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ เป็นรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดเนี่ย สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Isuzu นั่นแหละนะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นั่นแหละ แต่ว่ามีการเปลี่ยนฝาครอบเครื่องด้านหน้าใหม่ให้เป็นของ Mazda ก็เท่านั้นเองนะครับสำหรับในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ ตอนนี้เราขับกันอยู่เนี่ยเป็นถนนแบบสองเลนสวนนะครับ แล้วก็มีขึ้นเขาลงเขาด้วย เป็นระยะระยะ ซึ่งสมรรถนะที่สัมผัสได้จาก All-New Mazda BT-50 เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น รถกระบะที่ ขับขี่ง่าย แต่ว่ามีจังหวะหน่วงๆเหมือนกันเวลาเร่งแซงนะครับ เวลาเราขึ้นทางชันเนี่ยแล้วเราจะเปิดเลนขวาแซงเขาเนี่ยก็ต้องเผื่อระยะกันนิดนึงนะครับ แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเรา คลิกดาวหนักๆลงไปแล้วมันจะดึงพุ่งออกไปได้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองกดดูเนี่ย นี่จุ่มทะลุพรมนะครับ มันจะมีแบบหนึ่งสองสามแล้วค่อยแบบเออกูมาแล้วนะอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ต้องเผื่อ ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็แจ้งไว้แต่ดูแล้วเนี่ยการออกแบบโดยรวมภาพรวมของ Mazda เองเนี่ย ในรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยผมว่า น่าจะเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับขับขี่ในเมืองอาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเน้นประหยัดนะครับ แต่ว่าต้องการ บรรทุกสัมภาระด้วยอย่างนี้ครับไปออกงานต่างๆเนี้ยโอเคเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตอบตอบโจทย์ได้นะครับ หรือว่าจะเดินทางออกต่างจังหวัด แบบถนนดำเนี่ยไกลๆวิ่งแช่ยาวๆหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยโอเคอันนี้ตอบโจทย์ดีแต่ถ้าจะเอามาแบบ วิ่งสองเลนสวนขึ้นเขาดันเนินอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเผื่อระยะกันสักนิดนึงแต่ว่ามันก็ไปได้นะครับไม่ได้บอกว่ามันไม่ไหวคืออีซูซุไปยังไงมาด้ามันก็ไปได้อย่างนั้นนะครับแต่ด้วยขนาดของเครื่องยนต์อ่ะความเหมาะสมของการใช้งานอ่ะมันเหมาะกับ ลักษณะนั้นมากกว่านะครับส่วน ในเรื่องของ ระบบช่วงล่างนะครับอ่า ฟิลลิ่งที่ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ตอนที่นั่งด้านหลังเนี่ยเป็นผู้โดยสารตอนหลังเนี่ย ผมบอกว่านุ่มนั่งสบายเพราะว่าเรานั่งเราไม่ได้ควบคุมอะไรนะครับเราไม่ได้จับส่วนที่มัน สะเทือนขึ้นมาหรือว่าเราเราจะสัมผัสได้ที่มืออะไรอย่างนี้ครับเรานั่งเฉยๆเราก็รู้สึกว่าเออเรานั่งสบายพอมาขับเองแล้วเนี่ย จากตอนแรกที่บอกว่านุ่มอ่ะ เปลี่ยนเป็นบอกว่าแน่นแล้วกันคือมันไม่ได้นุ่มจนแบบ นั่งสบายเหมือนรถเก๋งหรืออะไรขนาดนั้นนะครับมันก็ยังมี feel ของกระบะอยู่มันก็ยังมีแบบ โคมคามอยู่นิดนึงแบบตึมๆอยู่นิดนึงแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ firm ค่อนข้างที่จะ แน่นนะครับเนี่ยดูเราเข้าโค้งเนี่ยผมก็ไม่แตะเบรกผมก็เข้าไปนะครับเนี่ยมันก็ไม่ ไม่โยนไม่ย้วยนะครับก็ถือว่าโอเค feel นี้ก็กำลังดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้ รองรับกับการขับขี่ที่แบบโอ้โหสปอร์ตจ๋าจะสาดเข้าไปอะไรขนาดนั้นนะครับอันนั้นก็ต้อง ถ้าช่วงล่างที่สปอร์ตแบบนั้นผมก็มองว่าเออ Ford Ranger เนี่ยค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าก็นุ่มกว่า นิสสันนาวาร่าที่เพิ่งขับมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ส่วน handling นะครับในเรื่องของการควบคุมพวงมาลัย ก็ต้องบอกว่า All New Mazda BT-50 เนี่ยให้การควบคุมที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ พวงมาลัยมีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมอ่ะ คือไม่หนักแล้วก็ไม่เบาเกินไปนะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วที่เราไปขับนิสสันนาวาร่ามาผมก็ได้แจ้งไปแล้วว่าพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะครับ แต่พอมาเปลี่ยนเป็น Mazda แล้วเนี่ยพวงมาลัย กำลังพอดีนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียที่ว่ากันไปนะพวงมาลัยเบาก็ได้เปรียบในเรื่องการเข้าจอดตามห้างต่างๆ คุณผู้หญิงขับอะไรเงี้ยก็อาจจะมองว่าเออมันสะดวกสบายเขานะอะไรเงี้ยแต่ ถ้าผู้ชายอย่างผมเนี่ยเป็นวัยรุ่นอาจจะขับรถเร็วหน่อยเนี่ยก็อาจจะชอบพวงมาลัยที่มันหนักนะครับแบบ Mazda เนี่ยโอเคกำลังดี เพราะว่าเราขับเร็วๆ พอเจอพวงมาลัยที่มันเบาหน้ามันไวนะครับเวลาเราขยับพวงมาลัยเงี้ยเอ้ยมันฉก นะครับมันอาจจะเหวอๆได้ แต่พอมาน้ำหนักที่มันหนักหน่อยเงี้ยโอเคเราก็ คุมมันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจใน All New Mazda BT-50 นะครับ แล้วก็ความเห็นตรงกันกับ พี่นักข่าวทั้งสองท่านที่นั่งมาด้วยกันนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ การเก็บเสียงรบกวนเข้ามาในห้องโดยสารนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราขับบนถนนหลักอะความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย เสียงลมเข้าปะทะเข้ามา น้อยมากนะครับ แทบแบบ แทบไม่ได้ยินเลย เรายังคุยกันได้ปกติเหมือนตอนนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าตรงนี้ Mazda damp เก็บเสียงได้ดี นะครับ โดยรวมก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ คือ ว่ากันตรงๆมันก็มันก็ All New Isuzu D-Max ในรูปลักษณ์ของ Mazda แล้วก็วัสดุแล้วก็รายละเอียดภายในของ Mazda คือ feeling สมรรถนะการขับขี่เนี่ย ใกล้เคียงกันอ่ะ คือ ทุกอย่างมันเหมือนกันหมดนะครับ มันก็ใกล้เคียงกันจะต่างกันที่ก็คงเป็นน้ำหนักตัวถังกับขนาดตัวถังที่มันสั้นยาวต่างกันนิดหน่อยนะครับ น้ำหนักต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าใกล้เคียงกันเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้จังหวะ จังหวะ ถนนไม่เรียบนะครับบัมบัมก็ก็มีเด้งๆอยู่นะครับ มีเด้งๆอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าเด้งแล้วมันก็ดึงดึงดึงต่อนะ คือมันตึ้ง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 มันจะแบบ กระด้างกระด้างเหมือนรถกระบะหน่อย แต่ว่ามัน มันก็ไม่ได้สะเทือนจนแบบหัวสั่นหัวคลอนนะครับ อันนี้ก็ แจ้งไว้ให้ทราบนะครับ ส่วนความเร็วเมื่อกี้ที่ขับมา ถ้าเป็นช่วงขึ้นเขาลงอ่าขึ้นเขาหรือเร่งแซงเนี่ยจะมีจังหวะหน่วงนะครับ แต่ว่าถ้าเราวิ่งลอยตัวสักหนึ่งร้อยขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบอย่างเงี้ย รถมันก็ไปได้นะครับ หนึ่งจุดเก้า ก็ไปได้ เมื่อกี้ความเร็วที่ซัดมาเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็ไปได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเออเพียงพอต่อการใช้งานในในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ เร็วกว่านี้ก็โดนใบสั่งนะครับ คือขับร้อยยี่นิ่งๆ เสียงไม่เข้ารบกวน มีระบบภายในรถที่ครบครัน มี Apple CarPlay นู่นนี่นั่นก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ รถกระบะสมัยนี้ โอ้โห ล้ำสมัย มากๆนะครับ ก็โอเคตอบโจทย์ครับ เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังอีกทีว่าอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ส่วนตอนนี้ขับมาเนี่ยเอาแบบ real time ตอนนี้เร็วบ้างไม่เร็วบ้างเร่งแซงบ้างขึ้นเนินบ้างนะครับ เฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่ง ทาง Mazda เองอ่ะเขาเคลมไว้ว่าไอ้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ของเขาเนี่ยวิ่งได้ สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็บอกว่าเป็นรถกระบะที่ประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เสร็จสิ้นภารกิจทดสอบ สามร้อย กว่ากิโลเนี่ยทำได้เท่าไหร่นะครับ จะใกล้เคียงกับสิ่งที่เคลมไว้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีครับผม ส่วนดีไซน์ภายในผมขอข้ามไปแล้วกันนะครับ จะพูดแค่จุดหลักๆก็พอนะครับ เพราะว่าทุกท่านคงดูกันไปหลายครั้งหลายรอบแล้วนะครับ หน้าจอนะครับก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ขนาด เก้า นิ้วเป็นจอสัมผัส นะครับ ตรงนี้ก็รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ด้วยนะครับ ก็ Apple CarPlay เนี่ยก็ต้องมีเปิดใช้งาน Siri ก่อน เราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ ระบบควบคุมอุณหภูมินะครับ เป็น Dual Zone นะ เป็น Air Auto แยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็เบาะนั่งนะครับ จะเป็นเบาะหนังอย่างนี้นะครับ มี สอง เกรดนะครับ แต่ว่ารุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส พี เนี่ยเป็นรุ่นท็อปเนี่ยมันจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลพรีเมียมนะครับ ภายใน two tone ส่วนเกรดต่ำลงไปเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าสีดำ เน้นความสปอร์ตนะ อันนี้เน้นความพรีเมียมเพราะเป็นรุ่นท็อป หนึ่งจุดเก้า นะครับ ที่พนักพิงเข่าต่างๆ ก็หุ้มหนังสีน้ำตาลหมดเลยนะครับ ดูวัสดุภายในเนี่ยต้องบอกว่ารถกระบะ All New Mazda เนี่ยค่อนข้างที่จะพรีเมียมนะครับ แต่ว่าก็ขาดจุดหลักจุดหลักๆของ Mazda ไปนะครับ เช่นปุ่ม Center Commander นะครับ จอ Infotainment ที่เป็นแบบลอยตัวนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ รวมไปถึง Head Up Display ที่กระจกด้านหน้า ตรงนี้รถกระบะ All New Mazda BT ห้าสิบ ตัดออกทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งจุดนะครับ ซึ่งถือเป็น ส่วนหนึ่งของสมรรถนะการขับขี่ในการทดสอบครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งในรุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส พี ที่เราขับมาในวันนี้นะครับ ระยะทางที่ขับมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสอง ก็คือจากกรุงเทพ มาถึงจังหวัด ราชบุรีนะครับ ก็ทำอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งทาง Mazda เคลมไว้ สิบหกจุดหนึ่ง ตรงนี้ก็แตกต่างกันพอสมควร แต่ ต้องยอมรับว่าเราขับในรูปแบบทดสอบนะครับ ก็อาจจะเร็วกว่า ค่ามาตรฐานที่ทาง Mazda ได้ทดสอบไว้นะครับ เราก็ขับกันเร็วด้วย แล้วก็ เร่งแซงขึ้นเนินทางชันต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงก็เลยอาจจะไม่สวยเท่าที่เคลมไว้ แต่ถ้ามองภาพรวม ในบรรดารถกระบะนะครับ ก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ของ อ่า All New Mazda BT-50 เนี่ย ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ มันก็แลกมาด้วยอัตราเร่งที่อาจจะ แผ่วๆหน่อยนะครับ อืดๆหน่อยจังหวะเร่งแซง kick down ลงไปอาจจะต้องรอรอบรอ boost มานิดนึงนะครับ ไม่ค่อยดึงเท่าไหร่ แต่ว่าโอเคแหละ มันก็เป็นรถที่ประหยัดนะครับ เหมาะกับการขับขี่ในเมืองหรือว่า ใช้งานเดินทางออกต่างจังหวัดแบบถนนหลักนะครับ วิ่งสายเอเชียสายอะไรอย่างนี้นะครับ วิ่งแช่ยาวๆ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมว่าน่าจะทำอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีกว่านี้นะครับ ครับและนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของ All-New Mazda BT-50 ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ารุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส พี ที่ผมได้ขับมาวันนี้นะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของคุณอย่างแน่นอนนะครับ โดยที่ใครไม่มีความจำเป็นในเรื่องของการใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ผมมองว่ารุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส พี เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลย เพราะว่าได้ออปชันต่างๆเนี่ยเหมือนกับรุ่นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสี่ล้อ หรือว่ารุ่นท็อปสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าดีไซน์ภายนอกนะครับ ไฟระบบไฟต่างๆ ระบบอ่าความปลอดภัยต่างๆ ภายในรายละเอียดทั้งหมดเนี่ย ได้มาเหมือนกันหมดเลย จะแตกต่างก็เพียงเครื่องยนต์นะครับ สามจุดศูนย์ กับ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกับระบบขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ซึ่งราคาจำหน่ายเนี่ยก็ต่างกันอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน บาทนะครับ ซึ่งรุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส พี ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ส่วนรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เนี่ย มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ และเมื่อนำไปเทียบกับเจ้าของแพลตฟอร์มอย่าง Isuzu D-Max นะครับ ในรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดของ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย ของ Isuzu เนี่ยมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นสามพัน บาท ซึ่ง Mazda หนึ่งจุดเก้า เอส พี เนี่ยจะแพงกว่าอยู่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะได้พวกดีไซน์ โคโดดีไซน์ที่แตกต่างกันนะครับ รวมไปถึงรายละเอียดแล้วก็วัสดุภายในออปชันต่างๆที่แตกต่างกันนะครับ ตรงนี้ก็ไปบวกลบคูณหารกันดูว่าส่วนต่างตรงนี้ อันไหนเหมาะกว่านะครับ แต่ผมมองว่า All-New Mazda BT-50 นะครับ เป็นรถกระบะที่ขับง่ายนะครับ แล้วก็ดูแล้วน่าจะใช้ได้หลากหลายโอกาสนะครับ สามารถ เป็นรถกระบะที่ขับออกงานหรูๆ หรือขับในเมืองอะไรก็ดูดีนะครับ แล้วก็สามารถพาคุณออกไปทำกิจกรรม activity ต่างๆ ได้ ตรงนี้ก็ไม่เคอะเขินนะ ก็เป็นกระบะที่สามารถไปได้ ส่วนสมรรถนะก็อย่างที่ได้ แจ้งไปตอนขับนะครับ ว่าในรุ่น หนึ่งจุดเก้า ก็อาจจะมี น่วงๆ มีอืดๆ อยู่บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ไปแตกต่างจาก Isuzu สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกัน ช่วงล่างเดียวกัน แชสซีแพลตฟอร์มเดียวกันหมดนะครับ แตกต่างกันที่ดีไซน์ภายนอก ตรงนี้ผมว่าใกล้เคียงกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับหากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับก็รบกวนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ที่นะครับ Facebook Fanpage รวมไปถึง YouTube Channel นายคาไทยของเรานะครับซึ่งครั้งหน้าผมจะได้มีกำลังใจนำรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยมารีวิวให้ท่านได้รับชมอย่างต่อเนื่องหรือว่าถ้าท่านอยากจะนำเสนอให้ผมนำรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์รุ่นไหนมารีวิวให้ท่านได้รับชมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยหรือว่าเราจะมาคอมเมนต์สอบถามปัญหาหรือว่าพูดคุยกัน ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับที่เข้ามาเราจะได้มีการแลกเปลี่ยนกันนะครับจะได้มีสังคมนายคาไทยของเราไว้คุยตอบปัญหากันเรื่องรถว่าเออ All New รุ่นนั้นรุ่นนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับสุดท้ายนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ